ผมไม่แน่ใจว่า ท่านจะอยู่พลิกโฉมได้หรือเปล่า เพราะ สิ่งที่ทำเนี่ยท่านทำให้ประเทศเสียโฉมมาเยอะแล้วนะ แล้วท่านจะพลิกโฉมมันยังไง เราเหมือนว่าเราอยากแต่งตัวหล่อ อยากแต่งตัวอยากแต่งทำหน้าสวยทำศัลยกรรมหน้าสวยๆมันต้องให้หมอศัลยกรรมหน้าสวยๆไอ้พวกนี้ทำมาทำเนี่ยไม่ใช่สัปเหร่อมาทำ ท่านทำจนบ้านเมืองพังหมด7 ปีเนี่ยแล้ววันนี้อีก5 ปีเนี่ย ผมว่า นี่ ผมยกมือไหว้ผมรุ่นพี่นะ รุ่นพี่แต่ไหว้รุ่นน้องหน่อยเถอะ ว่า พอเถอะท่าน เสียดายบ้านเมือง ให้เกษตรกรสามารถเข้าถึงแหล่งเงินทุนและทรัพยากรที่จำเป็นสามารถลดต้นทุนการผลิตและสร้างรายได้ที่เพียงพอต่อการดำเนินชีวิต วันนี้เกษตรกรกรอบตายแห้งตาย นะคือท่านเนี่ยอ่านสปีชมีคนเตรียมให้ท่านแต่ท่านไม่ได้ทำเหมือนที่สปีชที่ท่านพูดอ่ะ คือมันออกจากปากนี่นะ มันเป็นสัญญาประชาคมที่ท่านต้องทำ ถ้าท่านให้คนเขียนมันตอนท่านรู้ไหมว่าตอนสมัยที่ผมไป อ่านสปีชไปพูดสปีชครั้งแรกที่ฮ่องกงตอนผมเป็นนายกใหม่ๆ ตอนผมเป็นนายกใหม่ๆผมไปพูดที่ฮ่องกงปรากฏว่าไงแม่ ผมแก้สปีช มี อาจารย์พันศักดิ์เตรียมสปีชให้ผม ผมแก้13 ครั้งนะก่อนที่ผมจะเอาไปพูด เพราะมันไม่ใช่ตัวตนผม ผมต้องพูดในสิ่งที่ตัวตนผมเห็นด้วย และตัวตนผมจะยึดถือปฏิบัติเช่นนั้น วันนี้ท่านพอใครเขียนสปีชมาท่านถึงเวลาท่านก็ยืนอ่าน แล้วถึงเวลาท่านไม่ได้ทำตามนั้นมันเสียท่านนะ และเสียประเทศด้วยเพราะท่านเป็นผู้นำนะครับ อย่างบอกว่า ท่านจะเปิดโอกาสให้เยาวชนรุ่นใหม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาประเทศ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกยุคดิจิทัลและเทคโนโลยีท่านพูดเมื่อปี 2562 แล้ววันนี้เป็นไงครับ คอฟอยิงหัวกบาลเด็ก ผมบอกให้ท่านไปพูดกับเด็ก ก็ไม่พูด ถ้าท่านพูดกับเด็กเหมือนที่ท่านพูดอย่างเงี้ย วันนี้บ้านเมืองจบไปแล้วไม่มีวุ่นวายขนาดนี้หรอกแล้วเอาไปมาเนี่ยมันข่าวลือมันทำให้ข่าวลือไปจนเสียหายมาก นะครับผมถึงบอกว่า ท่านเอาสถาบันมาปกป้องท่านท่านไม่ได้ปกป้องสถาบันนะ นายกมีหน้าที่ปกป้องสถาบันนะเป็นหน้าที่นายกนะ นี่วันนี้ผมคิดว่า ท่านต้องเปลี่ยนวิธีคิดถ้าจะอยู่เนี่ย อันนี้ขออีก5 ปีเนี่ย แต่ผมทำนายเลยว่าท่านอยู่ได้ไม่นานหรอก เพราะว่าพฤติกรรมแบบนี้ผลงานอย่างนี้มันอยู่ได้ไม่นานหรอก นะครับท่านก็บอกว่า หลายอย่างที่ผมได้เรียนรู้ตลอดระยะเวลา 5-6 ปีผมถือว่ามีคุณค่ากับตัวผม กับตัวท่านนะใช่ แต่มันไม่เป็นคุณค่ากับบ้านเมืองเลยนะ เพราะท่าน ไม่ ท่านเรียนรู้แต่ว่าท่านไม่ได้เอามาใช้อ่ะ ท่านก็เรียนรู้ว่าผิดพลาดอะไรไปบ้างแล้วท่านเอามาแก้มันจะดีขึ้น แล้ววันนี้ท่านขออีกไป5 ปี จะเพื่ออยู่ขอพลิกโฉมประเทศไทย ความจริงพลิกโฉมเนี่ยผมใช้ตอนสมัยผม อายุ 46 ตอนนั้นผมเป็นหัวหน้าพรรคพลังธรรมโดยจำเป็นคุณจำลองมาขอร้องให้เป็น ก็ไปเป็นก็ออกไปปราศัยหาเสียง ผมใช้คำว่าพลิกโฉม พลิกโฉมกรุงเทพพลิกโฉมนั่นพลิกโฉมนี่ผมใช้คำนี้ วันนี้ สภาพัฒน์ใช้คำว่าพลิกโฉม ผมไม่แน่ใจว่า ท่านจะอยู่พลิกโฉมได้หรือเปล่า เพราะ สิ่งที่ทำเนี่ยท่านทำให้ประเทศเสียโฉมมาเยอะแล้วนะ แล้วท่านจะพลิกโฉมมันยังไง เราเหมือนว่าเราอยากแต่งตัวหล่อ อยากแต่งตัวอยากแต่งทำหน้าสวยทำศัลยกรรมหน้าสวยๆมันต้องให้หมอศัลยกรรมหน้าสวยๆไอ้พวกนี้ทำมาทำเนี่ยไม่ใช่สัปเหร่อมาทำ ท่านทำจนบ้านเมืองพังหมด7 ปีเนี่ยแล้ววันนี้อีก5 ปีเนี่ย ผมว่า นี่ ผมยกมือไหว้ผมรุ่นพี่นะ รุ่นพี่แต่ไหว้รุ่นน้องหน่อยเถอะ ว่า พอเถอะท่าน เสียดายบ้านเมือง เสียดายบ้านเมืองจริงๆ พอเถอะ ให้คนรุ่นใหม่มาทำเถอะ เรามันแก่แล้วพวกเรามันเป็นพวก baby boomer มันไม่เข้าใจหรอกว่าโอ้เด็กรุ่น generation หลังๆเราเนี่ยมันคิดยังไง ผมขนาดอ่านหนังสือติดตามคุยกับเด็กผมยังคิดว่าผมไม่เข้าใจลึกซึ้งพอ แต่ท่านเนี่ยไม่มีเลยอ่ะผมไม่ว่าท่านไม่เข้าใจเลย แล้วที่7 ปีมันพิสูจน์แล้วว่า ท่านหยุดดีกว่า ให้คนรุ่นใหม่มาเถอะแต่ไม่คนรุ่นใหม่ไม่ใช่อีกปอนี่นะ ถ้ามี3 ปอ ไปเอาทั้ง3 ปอเนี่ยมันตกรุ่นหมดละ พอแล้วนะพอแล้ว อำนาจก็พอแล้วอะไรทุกอย่างก็พอแล้วที่ผมพูดอย่างนี้เพราะผมมีส่วนตั้งพวกท่านมาทั้งนั้นนะ แต่ว่า มันเป็นบาปกรรมผมอะ ส่งเสริมพวกท่านมาแล้ววันนี้เนี่ยท่านมาเล่นอย่างนี้เนี่ยกอดคอกันรักษากันแต่รักษาเก้าอี้กันแต่บ้านเมืองพังอะนะผมคิดว่าท่าน มันตกยุคอะ วันนี้ baby boomer ต้องอย่านั่งเป็นนายกเลยพอแล้ว ให้ Gen X Gen Y Gen Z Gen Z ยังไม่ถึง Gen X Gen Y ดีกว่า นะครับ อันนี้ก็เลยบอกว่า7 ปีหนักหนาแล้วนะ5 ปีอย่าเลยพอเถอะ นะครับอันนี้ผมก็ฝาก ไปผมก็เอาแค่นี้นะครับวันนี้ สังคมเราเสียหายไปเยอะแล้วนะครับ ก็ ครับผมขอ มี ข้อความถึงท่านนายกได้แค่นี้แล้วยกมือไหว้ด้วยในฐานะเป็นรุ่นพี่ยังไหว้รุ่นน้องเพราะว่า เห็นแก่บ้านเมืองเถอะนะครับ
ครับ